ตอนนี้เวลาตีสี่สิบนาทีนะครับ วันนี้เรามีภารกิจที่ต้องพาคุณแม่ไปถ่ายงานโฆษณานะครับ
ต้องเปิดตัวแป้งอีฟแล้ว ตอนนี้กำลังปั๊มนมนะคะ วิถีแม่ลูกอ่อนนะคะ
และตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ The Street พร้อมกับใบหน้าที่สดใสของสาวๆ และตอนนี้ ก็ หมดแล้วนะครับ เรียบร้อย กินหนักมากอ่ะ ถึงขั้นคอตกเลยอ่ะ
จริงเหรอ
แม่สายถึก
นายเคร่งเครียดมาก
อ่า
กินอีกแล้วจ้า
แล้วก็ขอบปาก
วิถีแม่ลูกอ่อนนะคะ
เหมือนปั๊มนมแล้วเหมือนในเนี่ยเหมือนจะตดอยู่ตลอดเวลา จริงๆไม่ได้ตดเนี่ยมันปวดหลัง
สู้อีแม่สู้ๆเลย
โอ้ย
พี่เสือดูไว้
โอ้ย
พี่สิงห์แม่กำลังทำหน้าที่ให้หนูอยู่นะลูก
ยังสวยอ่ะคิดดู
นี่ค่ะ คือได้ยินเสียงว่าเขาป่าประกาศกันทั่วกองว่าอ๋อของคุณอีฟเหลืออีกยี่สิบนาทีค่ะเจแล้วมาถึงจุดจุดนี้ได้ไงวะจุดที่แบบเราออกมาจากบ้านแล้วเราก็อยู่ในสภาพนี้กันบนรถตู้อะตอนตีห้า
อืม อืม
แล้วมาถึงปุ๊บตอนมาถึงที่นี่กินข้าวแล้วก็กินกันสภาพแบบเนี้ยและนี่คือแบบรอถ่ายก็อยู่กันในสภาพแบบนี้นะคะวันนี้อีแม่ก็
พอเสียงวอมาอย่างเงี้ยหลอนเลย
พอถ่ายเสร็จนาฬิกาเตือนว่าต้องปั๊มนมก็ต้องรีบมาปั๊มนมปั๊มนมเสร็จปุ๊บเขาเซตฉากเสร็จแล้วก็ต้องรีบไปถ่ายต่อ
ใช่
และรีบกลับมาปั๊มต่อทำทุกหน้าที่ให้ดีที่สุด
ใช่
ทำทั้งหน้าที่บอสแล้วก็หน้าที่แม่ด้วย
นี่ถ้าจับนมมาบิดอย่างนี้ถ้านมมันไหลจะบิดไปแล้วนะคะ
ทำอะไรอ่ะคนชุดขาวด้านหลังอะทำอะไรอ่ะในขณะเขาถ่ายกันปุ๊บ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 นะคะนี่ทำอะไรอ่ะ
ปั๊มนมค่ะคุณจ๋าแล้วก็
นี่กำลังจะไป แป๊บนึงจูนก่อนเพิ่งตื่นอันนี้จะเป็นซีนสุดท้ายสำหรับการถ่ายครั้งนี้ซึ่งมันเป็นซีนที่ถ่ายแล้วโหดมาก นี่ค่ะสายเซลมายืนอยู่กลาง แดดสี่สิบองศาโอ้โห อ่ะเราไปเดินกันเถอะ เห็นปะ โอ้ยมันเวอร์แล้วว่ามันไงละเดินเก่ง ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ